สวัสดีครับผมศาสนาจารย์อภิชาติ พูลศักดิ์วรสาร เป็นผู้ที่จะนำ ทุกท่านศึกษาพระคัมภีร์ออนไลน์ feed ให้ชีวิตที่เติบโตและเข้มแข็งนะครับ ชุดนี้เรากำลังทำสิ่งใหม่ ในตอนที่ 4 คือเราอุ้มเจ้าจนผมหงอกนะครับในอิสยาห์บทที่ 46 นะครับให้เรามีโอกาสจะดูในอิสยาห์บทที่ 46 ด้วยกันนะครับ บทที่ 46 นะครับ ตัวเน้นอยู่ในข้อที่ 4 นะฮะก็คือว่า จนกระทั่งเจ้าแก่เราก็คือผู้นั้นเราจะอุ้มชูเจ้าจนเจ้าผมหงอกเราได้สร้างเราก็จะแบกไว้เราจะอุ้มชูและเราจะช่วยกู้นี่คือ สิ่งใหม่ที่พระเจ้าสัญญากับเรานะครับ แต่อย่างไรก็ตามให้เราอ่านบทที่ 46 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 7 ด้วยกันก่อนนะครับ บทที่ 46 ข้อที่ 1 พระเบล ก้มต่ำลงพระเนโบก็ค้อม ตัวลงรูปเคารพของพระเหล่านี้อยู่บนสัตว์และบนวัวสิ่งที่พวกเจ้าแบกอยู่ก็หนักหนาเป็นภาระบนสัตว์ที่ต้องเหนื่อยอ่อน พวกมันค้อมตัวลงและก้ม ต่ำลงด้วยกันพระเหล่านั้นช่วยกู้ภาระนั้นไม่ได้พวกมันเองก็ตกไปเป็นเชลย โอ้วงวานของยาโคบเอ๋ยจงฟังเราและทุกคนที่เหลืออยู่ในวงวานของอิสราเอลผู้ซึ่งเราอุ้มมาตั้งแต่เกิดแบกมาตั้งแต่อยู่ในครรภ์จนกระทั่งเจ้าแก่เราก็คือผู้นั้นเราจะอุ้มชูเจ้าจนเจ้าผมหงอกเราได้สร้างเราจะแบกไว้เราจะอุ้มชู และเราจะช่วยกู้ เจ้าจะเปรียบเราเหมือนผู้ใดและให้เราเท่าเทียมกับใครหรือเปรียบเทียบใครเป็นเหมือนเรา พวกที่โกยทองคำออกจาก ถุง และชั่งเงินในตาชั่ง พวกเขา จ้างช่างทองคนหนึ่งและทำให้เป็นพระ แล้วเขาทั้งหลายก็กราบลงนมัสการเลย เขาทั้งหลายยกรูปนั้นขึ้นบ่าแล้วก็แบกไปพวกเขาตั้งมันไว้ที่ประจำที่และมันก็อยู่ที่นั่นมันไม่สามารถไปจากที่นั่นเมื่อคนมาร้องขอต่อรูปนั้นมันก็ไม่สามารถตอบสนองและไม่อาจช่วยเขาให้รอดจากความยากลำบากของเขา ตรงนี้ก็ ให้เราเห็นภาพความตรงข้ามระหว่างอิสยาห์กำลังเปรียบเทียบความตรงข้ามระหว่างพระที่ บาบิโลนกราบไหว้อยู่กับพระเจ้าที่อิสราเอลกำลังนมัสการอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเรากลับมาอยู่บทที่46ข้อที่1นะครับ พระเบลเป็นอย่างไรบ้างนะครับพระเบลหรือพระเนโบคือพระของชนต่างชาติในสมัยนั้นก็คือของบาบิโลนทั้งหลายเนี่ยนะ อิสยาห์กำลังพูดว่าโอ้ยพระเบลก็ต้องก้มต่ำพระเนโบก็โค้มตัวลงรูปเคารพของพระเหล่านี้ไปอยู่ บนสัตว์ก็ต้องมีคนแบกไปใช่ไหมสิ่งที่พวกเขาแบกอยู่ก็หนักหนาและภาระสัตว์ก็เหนื่อยนะฮะไปทำให้สัตว์ยิ่งต้องแบกอ่ะคือเป็นสิ่งที่เป็นรูปเคารพที่เคลื่อนที่ไม่ได้ต้องมีคนมาแบกไป และ ที่เน้นคือพระเหล่านั้นก็ช่วยกู้อะไรไม่ได้ ตัวพระเหล่าเอ็นเดี๋ยวก็ตกไปเป็นเชลยเหมือนกันเช่นกัน นะครับ ซึ่งอิสยาห์กำลังเปรียบเทียบตรงกันข้ามว่าแต่พระเจ้าของอิสราเอลในขณะนี้เนี่ยแม้พระเจ้าให้พวกเขาตกเป็นเชลยที่บาบิโลนก็ตามดูเหมือนว่าพระเจ้าก็ไม่ได้ทำอะไร แต่70ปี โอเคเป็นเชลยแต่พระเจ้าก็จะเคลื่อนที่70ปีฉันจะปลดปล่อยออกมาจากบาบิโลนนี่แหละพระเจ้ากำลังทำสิ่งใหม่ กำลังเปรียบเทียบตรงข้ามเลยว่า อย่าไปคิดว่าพระเจ้าไม่ได้ทำอะไรนะ70ปีพระเจ้า ไม่ได้ทำแต่พระเจ้ารู้นะแต่กำลังจะทำยังกำลังจะทำแล้ว นะครับเลยเปรียบเทียบภาพตรงข้ามกับพระเบลและพระเนโบ โอเคเรามาดูด้วยกันนะในข้อที่ 3-4 เนี่ยเรารู้สึกว่าพระเจ้าเป็นใครและเรารู้สึกอย่างไรเมื่อมีพระเจ้าองค์นี้นะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าโอ้วงวานของยาโคบเอ๋ยจงฟังเราและทุกคนที่อยู่ในวงวาน ของอิสราเอล ผู้ซึ่งเราอุ้มมาตั้งแต่เกิดและแบกมาตั้งแต่อยู่ในครรภ์เนี่ยเป็นภาพของว่าจริงๆแต่ก่อนอิสราเอลไม่มีชาติเลยนะตั้งแต่อับราฮัมที่พระเจ้าเรียกมาเนี่ยไม่มีชาติเลยนะไม่มีอภิชาตินะไม่มีชาติที่ยิ่งใหญ่เลยนะจากคนคนเดียวพระเจ้าสร้างเป็นชาติ นี่คืออุ้มมาตั้งแต่เกิดไง และแบกมาจนโอ้โหกี่พันปี พระเจ้าเท่านั้นที่เป็นผู้ที่ก่อให้เกิดชนชาติอิสราเอล แต่ตรงนี้ก็ยังเปรียบเทียบกับว่าในแง่ของบุคคลเราก็ยังสามารถว่าพระเจ้าทรงสร้างเราเป็นบุคคล พระเจ้าเป็นคนปั้นสร้างเรา แล้วก็แบกเรา จนถึงตอนนี้ อ่านข้อนี้จะรู้สึกเลยว่าโอ้อภิชาติเกิดนะตอนนี้อายุ66อย่างเงี้ยพอนึกย้อนหลังว่า66ปีเนี่ยนะ เด็กๆตัดทิ้งไป10ปีแรกมันยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่พอนึกย้อนหลังว่าอายุ11 12 13ค่อยๆนึกถึงมาถึงอายุ66เนี่ยเราต้องยอมรับว่า เราผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ เราผ่านความทุกข์และผ่านความสุข ผ่านความ สมหวังและความสิ้นหวัง ผ่านความผิดพลาดและความสำเร็จแต่ทั้งหมดนี้เราเซนส์ได้เลยว่าผู้ซึ่งอุ้มมาตั้งแต่เกิดแบกมาตั้งแต่อยู่ในครรภ์จนกระทั่งเจ้าแก่เราคือผู้นั้นเราอุ้มชูเจ้าจนเจ้าผมหงอกก็จริงอ่ะตอนนี้ผมก็ผมหงอกแล้วอ่ะเราก็ยังมั่นใจว่าพระเจ้าที่ฉันเชื่อพระเจ้าที่ฉันนมัสการพระเจ้าเนี่ยสร้างฉันมา และพระเจ้าจะแครี่อุ้มเราเนี่ย จนเรา ผมหงอก จนเราต้องกลับไปสู่ผงคลี และเราเป็นขึ้นมาใหม่ในวันหนึ่งและอยู่ในฟ้าใหม่แผ่นดินโลกใหม่กับพระเจ้านิรันดร เราเชื่อเช่นนั้นนี่คือความเชื่อของคริสเตียนเชื่อว่าพระเจ้าเป็นแบบนั้นพระเจ้าไม่ใช่รูปเคารพที่เคลื่อนที่ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าเราต้องอ่านทบทวนด้วยความรู้สึกของเรานะถ้าเปลี่ยนคำว่าเจ้าเป็นชื่อของเรานะยกตัวอย่างเช่นผู้ซึ่งเราอุ้มมาตั้งแต่เกิด แบกมาตั้งแต่อยู่ในครรภ์จนกระทั่งอภิชาติแก่เราก็คือผู้นั้นเราจะอุ้มชูอภิชาติจนอภิชาติผมหงอก พระเจ้าตรัสอภิชาติว่าเราจะอุ้มชูอภิชาติ จนอภิชาติผมหงอก ผมรู้สึกนะ รู้สึกว่าโอ้โหพระเจ้า caring มากนะไม่ได้แปลว่าชีวิตผมไม่มีความทุกข์นะแต่มันผ่านนะแล้วเราพอนึกย้อนหลัง โอ้ เราคนเรียนตอนนี้อาจจะอายุ10กว่า20กว่า30กว่า40กว่า50กว่าไม่รู้จะเป็นอายุเท่าไหร่ เราต้องผ่านร้อนผ่านหนาวข้างหน้าอีกเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ อีกครั้งหนึ่งนะโลกกำลังเปลี่ยน chapter นะการเมืองโลกเปลี่ยน chapter นะกำลังเปลี่ยนอีกหลายอย่างเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตแต่เรารู้สึกไหมว่า เราจะอุ้มชู เปลี่ยนชื่อเป็นกฤษละกันนะฮะเราจะอุ้มชูกฤษจนกฤษผมหงอกเราจะอุ้มชูสมศรี จนสมศรีผมหงอกนี่คือพระเจ้าที่เรานมัสการและพระเจ้าอิสยาห์ก็เทศนาต่อไปในข้อที่5เจ้าจะเปรียบเราเหมือนอะไรล่ะแล้วจะเทียบเรากับใครล่ะจะไปเทียบกับรูปเคารพหรือข้อ6โอ้ยรูปเคารพเป็นยังไงบ้างในข้อ6ถึงข้อที่7ก็บอกว่าก็ถูกสร้างนั่นเอง นะพวกที่โกยทองคำจากถุงนะ แล้วก็ช่างเงินในตาช่างจะไปหล่อเป็นรูปเคารพออกมานะพวกเขาเนี่ยจ้างช่างทองคนหนึ่งนะมาทำเป็นพระแล้วก็ให้เขาทั้งหลายกราบลงนะแล้วก็อิสยาห์ก็บอกนมัสการไปเลยเขาทั้งหลายยกรูปนั้นขึ้นบ่าแล้วก็แบกพวกเขาตั้งมันไว้ประจำที่มันก็อยู่ตรงนั้นแหละไม่สามารถไปที่ไหนเมื่อคนมาร้องขอรูปนั้นมันก็ไม่สามารถตอบสนองอะไรไม่อาจช่วยและเขาให้รอดจากความลำบากของเขา อันนี้กำลังพูดถึงพระในยุคนั้นที่บาบิโลนสร้างขึ้นมานั่นเองนะครับกำลังเปรียบเทียบภาพตรงข้ามแต่ว่าพระเจ้าของอิสราเอลที่เขานมัสการเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูข้อ8ถึงข้อที่13ว่าอิสราเอลนมัสการพระเจ้าเป็นอย่างไรบ้างล่ะเราตอบคำถามนี้พระเจ้าเป็นอย่างไรบ้างนะครับจงจำข้อนี้ไว้และตั้งมั่นคงเจ้าพวกคนทรยศจงคิดถึงคำหนึ่งไว้ในใจเจ้าพวกคนทรยศก็หมายถึงพวกบาบิโลนนะจงจำสิ่งที่ล่วงเลยมา นานแล้วเพราะเราเป็นพระเจ้าและไม่มีผู้อื่นอีกเราเป็นพระเจ้าและไม่มีใครเป็นเหมือนเราเพราะฉะนั้นไม่ต้องเปรียบเทียบพระเจ้ากับใครเลยมีหนึ่งเดียวเป็นเอกลักษณ์ข้อ10นะฮะนี่ตามลักษณะยังไงครับผู้แจ้งตอนจบให้ทราบตั้งแต่เริ่มต้นก็แสดงพระเจ้าสัพพัญญูเน้นอีกครั้งหนึ่งพระเจ้าเป็นปฐมและอวสานพระเจ้าเป็นอัลฟาเป็นโอเมก้าพระเจ้าเป็นจุดเริ่มต้นและเป็นจุดสิ้นสุดเพราะฉะนั้นพระเจ้าแจ้งตอนจบให้ทราบตั้งแต่ตอนเริ่มต้นและแจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำนั้นให้ทราบตั้งแต่อดีตกาล นะตอนที่จะมีไซรัสพวก อิสราเอลไม่รู้หรอกแต่พระเจ้ารู้ล่วงหน้าว่าการเมืองจะเปลี่ยนพลิกจากบาบิโลนไปเป็นเปอร์เซียยังไงพลิกจากเปอร์เซียไปเป็นกรีกยังไงพลิกจากกรีกไปเป็นโรมเป็นอย่างไรพระเจ้ารู้ chapter ของการเมืองในโลกนี้พระเจ้ารู้ว่าสงครามโลก และพลิกต่อไปคืออะไรสงครามเย็นและตอนนี้กำลังพลิก หน้าใหม่นะผมว่าโควิดเป็นช่วงหนึ่งที่กำลังพลิกประวัติศาสตร์เนาะ พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่แจ้งตอนจบตั้งแต่ตอนนี้นะครับท่านกล่าวว่าแผนงานของเราจะยั่งยืนและเราทำทุกสิ่งตามความประสงค์ของเรานี่คือพระเจ้าที่ทรงฤทธิ์พระเจ้าสามารถทำตามสิ่งที่พระเจ้า วางแผนได้ พระเจ้าให้อิสราเอลตกเป็นเชลยก็ตกเป็นเชลย ยุคบาบิโลนพระเจ้าจะปลดปล่อยพวกอิสราเอลออกจากการเป็นเชลยก็พระเจ้าก็สามารถทำได้โดยให้เปอร์เซียเรืองอำนาจใช่ไหมข้อ11เขียนบอกว่าเราเรียกเหยี่ยวมาจากตะวันออกคำว่าเหยี่ยวในที่นี้คือหมายถึงอะไรถ้าตามที่ผมได้สอนไปสัก 2-3 ตอนเนี่ยเหยี่ยวนี่คือไซรัสนะคือไซรัสเปอร์เซียนี่แหละกำลังเป็นอาณาจักรที่กำลังจะรุ่งเรืองขึ้นแต่ในนี้เขียนว่าเราคือพระเจ้าเรียกเหยี่ยวนะฮะเรียกเหยี่ยวคือเรียกไซรัสให้เป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองขึ้นกำลังพูดว่าพระเจ้าอยู่เบื้องหลังของทุกสิ่งพระเจ้าจะทำอะไรก็ได้นะฮะในข้อ11เราเรียกเหยี่ยวมาจากตะวันออกคือคนที่ทำตามแผนงานของเราจากแดนไกล เราพูดแล้วเราจะให้มันเป็นไปเรามุ่งหมายและเราก็จะทำและมันก็ต้องทำจริงๆมันเกิดขึ้นจริงๆ จงฟังเรานะพระเจ้าเจ้าทั้งหลายผู้มีความดื้อดึงก็คือบาบิโลนก็ดื้อดึงด้วยนะฮะเจ้าผู้ห่างไกลความชอบธรรมก็คือบาบิโลนนะฮะเราจะนำความชอบธรรมของเรามาใกล้มันไม่ไกลเลยความชอบธรรมของเราก็คือการปลดปล่อยอิสราเอลออกจากเชลยที่บาบิโลนโดยใช้ใครโดยใช้ไซรัส ความรอดของอิสราเอลกำลังจะมาไม่ชักช้านี่คือพระเจ้ากำลังเคลื่อนประวัติศาสตร์อยู่นะครับเราจะให้ความรอดในซิโยนและให้ศักดิ์ศรีของเราแก่อิสราเอลก็หมายถึงว่าพระเจ้าจะทำสิ่งใหม่ในยุคนั้นคือพระเจ้าทำไมครับตอบในใจอีกทีหนึ่งเราเรียน4ตอนแล้วนะ สิ่งใหม่ในยุคนั้นคือพระเจ้ากำลังจะให้อิสราเอล ออกจากการเป็นเชลยที่บาบิโลน กลับมาที่เยรูซาเล็มโดยใช้ใครใช้เหยี่ยวก็คือไซรัสพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าทำได้เพราะเราจะเห็นว่าแม้ปัจจุบันนี้พระเจ้าก็กำลังเคลื่อนประวัติศาสตร์เหมือนกันและผมเชื่อว่าช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในช่วงนี้เป็นอีกช่วงหนึ่งที่กำลังพลิกประวัติศาสตร์ ของโลกไปอีกหนึ่งบท หนึ่ง chapter แต่ประวัติศาสตร์ของโลกจะเคลื่อนไปเรื่อยๆอย่างที่ผมพูดตั้งแต่วันแรกว่าเรามีประวัติศาสตร์โลกเรามีประวัติศาสตร์ประเทศเรามีประวัติศาสตร์ตระกูลเรามีประวัติชีวิตของเราสิ่งเหล่านี้จะล่วงไป และมีประวัติศาสตร์แห่งความรอดจะเกิดขึ้นแต่สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ยังเกิดขึ้นแล้วตั้งแต่เราเชื่อพระเจ้าเรามีประวัติศาสตร์แห่งความรอดเรียบร้อยแล้วและสิ่งนี้กำลังเคลื่อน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  นี่คือสิ่งใหม่ ถ้าเราจะพูดถึงสิ่งใหม่ให้เรามีโอกาสที่จะดู วิวรณ์บทที่ 21 นะครับจริงๆน่าตื่นเต้นมากนะครับที่จะอ่านวิวรณ์นะฮะจริงๆตั้งแต่บทที่19 20 21 22เนี่ยเป็นบทที่สำคัญมากเพราะเป็นฉากสุดท้ายของโลก ที่พระเจ้าตรัสไว้ล่วงหน้าเพื่อไม่ใช่ทำนายนะแต่ให้เรารู้ว่าฉากตอนจบเนี่ยพระเจ้ามีชัยชนะอย่างไรเพื่อเราจะมีความหวังไง ในโลกที่ดูอนิจจังในโลกที่ดูโอ้ยลำบากในโลกที่มันดูไม่มีความหวังดูเป็นความสิ้นหวังเรายังมีความหวังได้เพราะพระเจ้าบอกฉากสุดท้ายว่าพระเจ้ากำลังเคลื่อนประวัติศาสตร์โลกไปสู่ฟ้าใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ให้เราดูบทที่21ข้อ1นะครับวิวรณ์บทที่21ข้อ1เขียนว่าและข้าพเจ้าเห็นฟ้าสวรรค์ใหม่ และแผ่นดินโลกใหม่ เพราะว่าฟ้าสวรรค์เดิม และแผ่นดินโลกเดิมนั้น หายไปแล้วก็เป็นภาพนี้ไงพระเจ้ากำลังเคลื่อนไปสู่ ฟ้าใหม่และแผ่นดินโลกใหม่แต่เราไม่รู้ว่าหน้าตาฟ้าใหม่และแผ่นดินโลกใหม่เป็นอย่างไรบ้างแต่รู้แต่ว่าพระเจ้ากำลังเคลื่อนแบบนี้อยู่ครั้งหนึ่งนี่คือประวัติศาสตร์โลกกำลังหมดไปและกลายเป็นสิ่งใหม่ และมันเริ่มอย่างเริ่มแล้ว ตั้งแต่พระเยซูคริสต์เจ้ามาบังเกิดพระเยซูก็มีชัยชนะเหนือความตายและกำลังเริ่มและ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 มันกำลังเคลื่อนที่ไปสู่สิ่งใหม่นั่นเอง นะข้อ2เขาเขียนว่าข้าพเจ้าเองเนี่ยก็ได้เห็นนครบริสุทธิ์ของก็คือเยรูซาเล็มใหม่เนี่ยลอยมาจากฟ้าสวรรค์ลอยมานะครับ ก็มีอะไรใหม่ๆขึ้นมานะแล้วเราดูต่อไป แล้วก็ถ้าเราข้ามมาบทที่22ตอนท้ายเลยนะ ผมคิดว่าเราเองคริสเตียนเนี่ยควรจะอ่านข้อนี้และอธิษฐานบ่อยๆเลยนะฮะ เราอ่านตั้งแต่ข้อที่12บทที่22ข้อ12นี่แน่เราจะมาในเร็วๆนี้และจะนำบำเหน็จของเรามาด้วยเพื่อตอบแทนการกระทำของแต่ละคนข้อ13เราคือแอลฟาและโอเมกาเป็นเบื้องต้นและเบื้องปลายเป็นปฐมและอวสาน พระเจ้ารู้ล่วงหน้า เพราะพระองค์เป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์นะครับในข้อที่16เราคือเยซูนะครับเราเป็นรากเหง้าของเชื้อสายของดาวิดและเป็นดาวประจำรุ่งเรานี่แหละคือพระเมสสิยาที่ในพระคัมภีร์เดิมได้พูดว่าจะมาครอบครองปกครองโลกนี้อย่างยุติธรรม และชอบธรรมและมีความสมบูรณ์อย่างสมบูรณ์เพราะเรากำลังรอคอยฟ้าใหม่แผ่นดินโลกใหม่นะครับข้อ17เนี่ย ยอห์นก็เลยเขียนว่าเราต้องอธิษฐานแบบนี้เนาะให้คนที่ได้ยินกล่าวว่าเชิญเถิดเชิญเสด็จมา เชิญเสด็จมาขอพระเจ้ามาเหอะมามานะครับในข้อที่20พระองค์ผู้ทรงเป็นพยานในเหตุการณ์เหล่านี้ตรัสว่าเราจะมาในเร็วๆนี้แน่นอนคำว่าเร็วๆนี้เนี่ยบางทีบอกโอ้โหเร็วๆนี้ตั้ง 2,000 ปีแล้วไม่เห็นมาสักทีหนึ่งเลยนะตั้งแต่คุณทวดผมตายไปแล้วอากงตายไปแล้วพ่อผมตายไปแล้วพระเจ้ายังไม่เห็นมาสักทีหนึ่งเลยแต่พระเจ้าสัญญาว่า มาแล้วจะเห็นทันทีมันแบบ ทันที รู้แน่นอน แต่คำว่ามาในเร็วๆนี้คือพระเจ้าสัญญาว่ามาแน่นอนพระเจ้าตรัสแล้วไม่คืนคำจำได้ในบทที่40มนุษย์ก็เหมือนหญ้าพูดอะไรก็ล่วงเลยแต่พระคำของพระเจ้าแน่นอนจีรังยั่งยืนตรัสแล้วเป็นอย่างนั้นพระเจ้าให้สิ่งใหม่พระเจ้าสัญญาว่ามีโลกใหม่ฟ้าใหม่ก็จะมีอย่างนั้นจริงๆเพียงแต่เราต้องรอคอยนั่นเอง เราจะมาในเร็วๆนี้แน่นอน อาเมน พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า เชิญเสด็จมาเถิดนี่คือจบวิวรณ์นั่นเองเพราะสิ่งใหม่ในอิสยาห์บทที่ 40 ถึง 46 เนี่ยนะในยุคนั้นอีกครั้งหนึ่งเราทวนยุคนั้นหมายถึงไซรัสจะปลดปล่อย อิสราเอลออกจากการเป็นทาสที่บาบิโลน แต่มันเล็งไกลไปกว่านั้นคือไกลถึงว่าพระเยซูคริสต์เจ้าจะมาบังเกิดและจะมาปลดปล่อยมนุษยชาติให้ออกจากการเป็นทาส ฝ่ายของมารซาตานหรือความบาปไปสู่ จิตวิญญาณที่นิรันดร และสิ่งนี้เกิดขึ้นหรือยังเกิดขึ้นแล้วตั้งแต่พระเยซูมาเกิดและเราเชื่อพระเยซูและกำลังเคลื่อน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 แต่เมื่อไหร่เราไม่รู้ เพราะฉะนั้นเปโตรก็ตอบคำถามว่าอ้าวไม่เห็นมาสักทีหนึ่งเลยไม่เห็นมาสักทีหนึ่งเลยนะให้เราดู2เปโตรบทที่3นะครับ2เปโตรบทที่3นะฮะให้เราดูด้วยกันนะครับในข้อที่4 2เปโตรบทที่3ข้อที่4บอกว่า ก็จะไม่ต้องมีคนถามว่าพระสัญญาว่าพระองค์จะเสด็จมานั้นอยู่ที่ไหน ถามตั้งแต่สมัยเปโตรแล้วนะฮะสมัยตั้งแต่คริสตศักราชที่1ก็มีคนถามแล้วนะว่าไอ้ที่บอกพระเยซูจะเสด็จกลับมาเนี่ยมันยังไม่เห็นมาเลยมีคนถามแล้วเมื่อ100 AD แล้วก็ถามมาเรื่อยๆจนถึง 2220 AD คือคริสตศักราชแล้วคงถามอยู่เรื่อยๆว่าเอ๊ะแล้วมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ล่ะเพราะว่าตั้งแต่บรรพบุรุษล่วงหลับไปแล้วทุกสิ่งก็ยังเป็นเหมือนเดิมตั้งแต่ทรงสร้างโลกก็ไม่เห็นมาสักทีหนึ่งเลย ดูเปโตรเขาตอบยังไงนะครับเปโตรตอบในข้อ8แต่ท่านที่รักอย่ามองข้ามความจริงข้อนี้เสียคือวันเดียวของพระเจ้าเป็นเหมือนพันปีและพันปีก็เหมือนวันเดียวก็หมายความว่ามิติเวลาของพระเจ้ากับมิติเวลาเราไม่เหมือนกันเราดูโอ้นานจังเลยแต่พระเจ้าอาจจะดูแค่วันเดียวเองเราดูพันปีโอ้โห แต่พระเจ้าเห็นเป็นวันเดียวไม่ได้บอกเทียบบัญญัติยางนะ แต่หมายความว่ามิติเวลาเนี่ยเรามองต่างกันเรารู้สึกนานนานแต่พระเจ้าวันเดียวเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วโลกนี้ผ่านจากพระเยซูเจ้า 2,000 ปีในสายพระเนตรของพระเจ้าก็2วันเองมิติเวลาไม่เหมือนกัน2เปโตรตอบในข้อ9ครับ ทำไมถึงยังไม่มาในข้อ9เปโตรตอบว่าองค์พระเจ้าไม่ได้เฉื่อยช้านะพระเจ้าไม่ได้เฉื่อยช้านะในเรื่องพระสัญญาของพระองค์นะตามที่บางคนคิด ไม่ได้เฉื่อยช้านะครับ แต่ที่ดูเหมือนยังที่เราคิดว่าเอ๊ะทำไมยังไม่มาเพราะอะไรข้อ10คำตอบคืออะไรครับ พระองค์ทรงอดทนกับพวกท่านพระองค์ไม่ทรงประสงค์ให้ใครพินาศเลยแต่ประสงค์ให้ทุกคนกลับใจใหม่ ก็คือพระองค์ให้เวลาให้โอกาสเราอยู่ในช่วงเบอร์ 5 A5 เนาะถ้าเราไปดูชาร์ต ประวัติศาสตร์แห่งความรอดเนี่ย A1 A2 A3 ผ่านมาละ A4 ผ่านมาละเราอยู่ในยุค A5 พระเจ้ายังให้ A5 ยาวเพื่อว่าจะมีคนกลับใจ ดังนั้นคริสเตียนต้องประกาศข่าวประเสริฐให้คนได้กลับใจเชื่อพระเจ้าองค์นี้แต่เมื่อเวลาจบแล้วมันไปถึง A6 ปุ๊บเนี่ยนะหมดสิทธิ์ไม่มีเวลาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นข้อ10เนี่ยเขาเลยเตือนสติว่าวันของพระเจ้าจะมาเนี่ยมาอย่างขโมยคือว่าไม่ได้บอกล่วงหน้านะขโมยไม่ได้เตือนล่วงหน้าว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะเวลาตี 2ฉันจะไปขโมยนะไม่บอกล่วงหน้า เพราะพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จกลับมาไม่บอกล่วงหน้า เราจึงไม่รู้ว่าวันไหนไง จะมาอย่างขโมย และในวันนั้นมาแล้วรู้ไหมว่ามารู้สิในนี้บอกว่าฟ้าจะหายลับไปด้วยเสียงกึกก้องโลกธาตุมันจะต้องรู้ทันทีว่าวันนั้นพระเจ้ามา ถ้าเช่นนั้นเราต้องดำเนินชีวิตอย่างไรข้อ11เราต้องดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์และยำเกรงพระเจ้านั่นเอง เพราะฉะนั้นโลกกำลังเคลื่อนไปสู่สิ่งใหม่ เกิดขึ้นหรือยัง เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นหรือยังเกิดขึ้นแล้ว ใน2โครินธ์ บทที่5ใน2โครินธ์บทที่5ข้อที่17ผมเชื่อว่าเราเชื่อใหม่ทุกคนก็จะอ่านข้อนี้ท่องข้อนี้เสมอเลยนะครับว่า ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์หมายความว่าฉะนั้นถ้าใครเชื่อในพระเยซูคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ และสิ่งสารพัดเก่าๆก็ร่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ดูนิ้วผมครั้งหนึ่งนะฮะประวัติศาสตร์มีประวัติศาสตร์โลกประวัติศาสตร์ชาติประวัติศาสตร์ตระกูลประวัติศาสตร์เราและประวัติศาสตร์แห่งความรอดถ้าผู้ใครเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า คนนั้นเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ สิ่งเก่าๆล่วงไปจะกลายเป็นสิ่งใหม่ นี่คือภาพ ที่กำลังจะเกิดขึ้น ดังนั้นให้เรามีโอกาสทบทวน อิสยาห์ 40-46 เรากำลังทำสิ่งใหม่ ตอนที่ 1 ชูใจเตรียมรับข่าวดีตอนที่ 2 ผู้รับใช้ผู้นำข่าวดีคือพระเยซูคริสต์เจ้าและก็คือคริสเตียนทั้งหลายตอนที่ 3 เรากำลังทำสิ่งใหม่สิ่งใหม่นี้อีกครั้งหนึ่งเล็ง3จุดในยุคนั้นเล็งถึงไซรัส ในยุคพระเยซูเกิดเล็งถึงพระเยซูบังเกิด และมันจะ รอคอยพระเยซูเสด็จมาครั้งที่สอง และในตอนสุดท้ายนี้ก็เป็นตอนที่ว่าเราอุ้มเจ้าจนเจ้าผมหงอกหมายความว่าพระเจ้าก็จะตั้งแต่เราเชื่อพระเจ้าพระเจ้าจะ take care เราจนวันสุดท้ายจนเราตายจากโลกนี้ไปเราก็อยู่ในฟ้าใหม่แผ่นดินโลกใหม่นั่นเองเรากำลังทำสิ่งใหม่พระเจ้ากำลังทำสิ่งใหม่ เราตื่นเต้นและเราต้องให้คนอื่นที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าองค์นี้ตื่นเต้นไปกับเราด้วย เราได้เรียนพระคัมภีร์ออนไลน์ feed นะเพื่อจะเราจะเติบโตและเข้มแข็งขึ้นนะครับแล้วก็เราเรียนในหัวข้อเรากำลังทำสิ่งใหม่นะครับเรียนทั้งหมด4ตอนมาแล้วถ้าใครมีคำถามที่อยากจะพูดคุยการแสดงความคิดเห็นต่างๆก็ขอเชิญเขียนคำถามโดยความคิดเห็นเพื่อเราจะพูดคุยกันในครั้งต่อไปนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ
CGNTV.